สวัสดีนะครับทุกคนแฟนชาวเกมเมอร์บอยนะครับ ก็ part ที่แล้วนะครับสำหรับ part ที่แล้วบางส่วนก็ถูกตัดไปครับเพราะผมทำ fail นั่นเองโอเค แล้วก็ขออภัยที่ภาพ part 3อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะ เพราะว่าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยแต่ก็ นะ รับรอง part นี้ก็จะชัดกว่าเดิมเหมือนเดิมแหละเขาจะเหมือนเดิมโอเค แล้วเราไปเริ่มต่อเลยนะครับ
แม่ไปรับแม่ เป็นกูไป บอกว่า บอกว่า
งั้นเดี๋ยวผมขอไปซื้อรถใหม่ก่อนดีกว่านะ
โคราช
จริงๆแล้วเนี่ยผู้เล่นพอเล่นมาถึงตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์ซื้อรถใหม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมใช้ตัว <laughs> Save Editor 1.5 นะครับ เอาก็เหมือนเดิมนะครับขอทบทวนหน่อยนะครับใครอยากได้ Save Editor นะครับผมไม่ปล่อยในลง YouTube นะครับใครอยากได้ครับแอดอีเมลของผมมานะครับอีเมลของผมอยู่ตรง about me นะครับ
ขนาดลูก
สังเกตดีๆนะครับครับผม
เชื่อ
โอเคมาเริ่มกันเลย
มันก็พูดไปไงไหนใช่กันแต่เอ๊ะใครไม่รับแม่ไปกูจะรับไปเอง ขี่คุยทั้งนั้นแหละกูบอกนี่ ใครไม่รับแม่ไปกูจะไปเองเออมึงก็มารับอ่ะก็เลยว่า คนที่ใส่ก็บ่ไปคือกัน
นี่ครับนี่คือสัญลักษณ์ของโรงรถนะครับเราเข้าไป
มันก็
เรียกไม่ใช่โรงรถสิโชว์รูม
ตรงก็ยาก ทำไมอ่ะ
บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมเราต้องใช้สูตรด้วย คำตอบมันง่ายมากเลยครับ เพราะเราเป็นชาวล็อกครับอีกอย่างนะครับเราคือรายการรีวิวเกมครับไม่ใช่รายการ walk through นะครับ ก็สำหรับ การแข่งแบบกริปนะครับให้ใช้ Lamborghini Murcielago นะครับเฮ้ย Murcielago ดิ
แสงโทร
Murcielago อ่านดูละ โอเคให้ใช้คันนี้แนะนำนะครับ
ได้แต่โทร
ส่วนถ้าแข่งลงเขาหรือแข่งดิบนะครับแนะนำให้
เป็นโรคประสาท เป็นลูกภาษาอะไร
ใช้ Dodge Viper SRT นะครับ Dodge Viper SRT 10 นั่นเอง
พ่อเขา
เดี๋ยวผมซื้อ2คันเลย แต่แข่งกับบอสผมแนะนำว่าให้ใช้ Dodge Viper ดีกว่านะครับ
ก็บอกแม่อย่างนี้แหละแม่บอก มา กัน ใช่ เราก็จะเอาเขาก็จะพาเขาไปวัด
โอเค เราไปแต่งรถกันดีกว่า
เขาแข็งแรงเขาก็ไปไหวอยู่แล้ว บอกเขาอยู่เนาะ เขาก็อยากอย่างเงี้ยทุกปีทุกปี ทุกครั้ง ไม่งั้น NFSC ไม่สามารถไปรับคุณที่กรุงเทพตั้งแต่สมัย ตกลงมึงมาไหม กูว่าไม่มาแล้วกูปวดดี
ต่อไปก็จะเป็นการแข่งกันเลยนะครับ
ไปละ ไปอยู่บ้านไป
ก็บางทีผมอาจ
มึงจะมาเสียค่าลงค่ารถมา
จะตัดช่วงแต่งรถไปนะครับ
ทำไม
ไม่แน่
เออมันจำเป็นจะไปทำไมล่ะ แม่เขาไม่ไปเขาจะกลับยังไงล่ะ ถึงมึงไม่มากรุงเทพเขาจะกลับใครคุยใหญ่
อันนี้คือการแข่งแบบ TDM นะครับ Time Attack นั่นเอง โอเค อาจจะมีเฟลบ้างเล็กน้อยนะครับ <laughs> ชนกำแพง โอเค งั้นเราไปต่อกันเลย
ทีวีกล่อมมันถึงเช้าอ่ะ เออมันเคยไงคนมันเคย ต้องเปิดทีวีตลอด
โอ้ลอยเลยครับ
นางทุกวันไม่ชินถึงหล มันไม่ขำกัน มันก็คน
โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
แอลคนหรือเปล่าไม่ใช่
ก็ ขอขอบคุณนะครับ ห้อง TS3 GTA Service นะครับ
เอง
ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อต่อการ ถ่ายทำนะครับ โอ้โห แก๊งเด็กซิ่งตีเลนมาแล้วครับโอ้ โอ้โหไม่นะตี เลน
I don't know what's more pathetic.
ฉันเกย์อ่ะฉันอยากเอาตูดนายทำไงอ่ะ
True car.
ครับของเช้า
<laughs> มันท้าเราครับ โอเคครับ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
แม่โทรไปบอก